อัปเดตเรื่องของเบนชีเวลครับทุกคนครับก็เป็นการอัปเดตสั้นๆละกันนะครับทุกคนครับก็เป็นการรายงานจากทีมทอล์กนะครับบอกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องการเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายในช่วงเดือนมกราคม โดยตอนนี้มีเบนชีเวลและมิลอสเคอร์เคช อยู่ในรายชื่อแบ็กซ้ายที่พวกเขาต้องการนะครับโอ้โหนี่ก็คืออัปเดตสั้นๆนะครับความน่าเชื่อถือเนี่ย สื่อใหญ่ๆยังไม่ได้รายงานนะครับมีแต่สื่อเล็กๆนะครับก็รอทางด้านของโรมานงโรมาโนหรือสื่อสายตรงจากเชลซีรายงานก่อนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับแต่ถ้ามันเป็นความจริง ผมมองว่าก็โอเคนะเออนักเตะก็ไม่ได้รับโอกาสลงอยู่แล้วซึ่งทั้ง เชลซีก็ยังไม่ได้ยังยังอยากขายอยู่แล้วอะนึกออกปะเออแล้วก็อยากนักเตะ ก็อยากได้รับโอกาสลงผมมองว่ามันก็ success ทั้งสองฝ่ายนะครับกับทางด้านของนักเตะกับสโมสรถ้ามันเป็นความจริงนะตลาดหน้าหนาวเนี่ยดูทรงแล้วชีเวลก็น่าจะไปนะครับจะย้ายถาวรหรือย้ายแบบการยืมตัวอันนี้ค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับนี่คืออัปเดตสั้นๆกับเรื่องของเบนชีเวลนะครับ มามาดูเกม วันนี้ดีกว่านะครับที่เราจะไปเจอกับพาราติกอสนะครับก็โจอาเฟลิกนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับก่อนที่เรานั้นจะเจอกับพาราติกอสนะครับโจอาเฟลิกนะครับก็ พูดถึงเรื่องราวของสิ่งที่ดีที่สุด ของเจ้าตัวที่ยังจะรออยู่ข้างหน้านะครับเออเรื่องราวดีๆที่รออยู่ข้างหน้านั่นแหละ ฟิลิกนะครับบอกว่า ตอนที่ผมออกจากเชลซีในปี สองพันยี่สิบสาม ผมบอกกับครอบครัวและเพื่อนๆของผมว่า ผมจะกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน ผมรักช่วงเวลาที่ได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้ ผมสนุกกับพรีเมียร์ลีกนักเตะ และบรรยากาศโดยรวม ผมอยากกลับมาเสมอ มันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ผมคาดไว้เล็กน้อย แต่ตอนนี้ผมมีความสุขจริงๆที่ได้กลับมาที่เชลซี การย้ายทีมครั้งนี้เป็นเรื่องที่แปลกมาก ผมอยู่ในช่วง pre-season กับแอตเลติโก แต่ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่า จากนั้นเอเย่นของผมก็โทรมาบอกว่า เขาได้คุยกับเชลซีแล้วและโค้ชต้องการตัวผม หลังจากนั้นแค่ สองสาม วันการเจรจาก็เสร็จสิ้นและผมก็มาถึง ซึ่งมัน so easy ง่ายมาก นะครับโอ้โหฟิลิกได้บอกไว้แบบนี้นะครับแล้วฟิลิกนะครับยังบอกว่า เรามีนักเตะเก่งๆมากมายที่นี่ และผมได้คุยกับเอนโซก่อนที่จะเซ็นสัญญากับเชลซี ผมชอบสิ่งที่เขาพูดกับผม วิธีที่เขาคิดเกี่ยวกับฟุตบอล และวิธีที่เขาเล่น ผมชอบสิ่งที่เขาพูด และผมรู้ว่าการแข่งขันนั้นจะยาก แต่ผมจะมาที่นี่เพื่อทำงาน ผมรู้ว่าผมสามารถเสนออะไรได้ ผมสามารถทำอะไรได้ และผมคิดว่าผมสามารถช่วยทีมได้นะครับ นี่คือ อบทสัมภาษณ์ ของเจ้าฟิลิกนะครับ และฟิลิกนะครับก็ยังพูดถึงเรื่องของส่วนตัวของเจ้าตัวด้วยนะครับ หมายถึงแบบพูดลึกไปอีกนะครับ ฟิลิกนะครับบอกว่า มันเป็นเพียงเรื่องของเวลา และไม่มีอะไรที่จะหยุดผมจากการที่ผมนั้นตามหาความฝันได้ ผมจะทำงานหนักเสมอเมื่อสวมเสื้อตัวนี้ และผมคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่ผมจะสามารถช่วยทีมได้ ชูเอานะครับอาจอยากได้รับเลือกให้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมกับ พารานิกอสในวันพรุ่งนี้ ร่วมกับเอ็นกุนกูนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่ยอมรับว่า เอนโซมาเลสกานั้นชื่นชมมาโดยตลอดนะครับฟิลิกนะครับก็ บอกว่าเขา เอ็นกุนกูเป็นนักเตะระดับท็อป เราทุกคนรู้ดีถึงคุณสมบัติของเขา เราเห็นเขาทำสิ่งที่น่าทึ่งเมื่อเขาอยู่ที่ไลซิก ผมคิดว่าเรามองเกมในมุมเดียวกัน และเรารู้ว่าแต่ละคนจะทำอะไร มันง่ายที่จะเล่นกับเขาและในสนามเราเชื่อมโยงกันได้ดีมากเชื่อมโยงก็คือ เรานั้นเล่นประสานงานกันได้ดีมากนั่นเองนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ ของจูอัลฟิลิกนะครับทั้งพูดถึงเรื่องของเอ็นกุนกูพูดถึงเรื่องของส่วนตัวของเจ้าตัวนะครับก็ถือว่าพูดได้ดีนะครับก็ดูทรงแล้ววันนี้ ผมมองว่าน่าจะได้เป็นตัวจริงแล้วแหละนะครับน่าจะได้เป็นตัวจริงร่วมกับเอ็นกุนคูนะครับก็ขอให้ โชว์ศักยภาพโชว์ผลงานให้ได้เต็มที่แล้วกันนะครับสำหรับโจอัลฟิลิกนะครับผมชอบอยู่แล้วนะครับด้วยสไตล์ของเจ้าตัวมันเหมือนกาก้าไงเออทรงผมเหมือนกาก้าผมก็เลย ชอบนะครับสำหรับโจอัลฟิลิกนะครับ มากันที่รายชื่อกันบ้างดีกว่านะครับก็เป็นรายชื่อนักเตะเชลซีที่จะเดินทางไป พานาติไนกอสนะครับก็นักเตะชุดเดินทางเลยนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยมีสามคนนะครับโรเบิร์ตซานเชสฟิลิปจอร์เกนเซนลูคัสเบิร์กสตอมนะครับส่วนหลังเนี่ย มีโทซินอาดาบิโอโยเบอร์นัวบาดิชิลมาร์โกกูเรยาอักเซลดิซาซี่เรนาโตเวียกานะครับส่วนพวกของโควิลโฟฟาน่า พักลิเจมก็พักนะครับไม่ได้ให้เดินทางไปนะส่วนกองกลางเนี่ยก็มีเอนโซเคียแนนดูบี้ฮอลเซชาเล่คาซาเดคานิโชบูเวกาซามูเอลลักซากี้นะครับอันนี้น่าจะเป็น ดาวรุ่งนะครับส่วนทางด้านของไกเซโดงไกเซโดลาเวียเนี่ยพักเหมือนกันนะครับส่วนกองหน้านะครับก็ไม่ใช่แนวไม่ไม่ใช่กองหน้าหรอกแนวลุกแนวลุกนะกันนะครับก็เป็นมาดูเอเก้ มิไคโลมูดิก เปโดเนโต เจาฟิลิก คริสโตเฟอร์ อินกุนกู นะครับ จาดอนซันโช ดาริกจอร์ดนะครับ อันนี้เด็กดาวรุ่ง แล้วก็มาร์คกิล ซามู ซาไมล่า มูก้า นี่ก็ดาวรุ่งนะครับ นี่คือนักเตะที่เดินทางไปในวันนี้นะครับ เออ หลักๆก็คือพักตัวหลักๆจากที่เตะในลีกนะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ เชลซีคงกลัวนะครับ อือหือ เฉพาะทางด้านของลีเจม เออ เพิ่งหายกลับมาใช่ปะ อ่า โรมิโอลาเวีย อย่างเงี้ย เออ โฟฟาน่า อย่างเงี้ย โควิล อย่างเงี้ย นะครับ ก็คงจะกลัวเจ็บ นั่นแหละ ก็เลยพักนะครับ ส่วนไกเซโดที่กำศึกหนัก ก็คงจะพักเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่มีรายชื่อไปวันนี้นะ มาดูกันที่บทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกานะครับ ก่อนเกมที่ จะเจอกับพานาติกอสนะครับ มาเรสกานะครับ ก็ พูดถึง ทางด้านของ ฟิลิปจอร์เกนเซนนะครับ มาเรสกานะครับบอกว่า เขาพร้อมลงเล่นแล้วนะครับ แล้วมาเรสกาพูดถึงมิคาโลมูดิกนะครับ บอกว่าเขาเนี่ย ไม่ได้อยู่ในทีมที่เจอกับลิเวอร์พูล เพราะมันเป็นการตัดสินใจทางแผนทางเทคนิค เขาอยู่ที่นี่กับเราแล้ว และพร้อมลงเล่นในวันพรุ่งนี้ มาเรสกานะครับบอกว่า หลายปีก่อนผมเคยเล่นในกรีซ ความรู้สึกค่อนข้างปะปนกันในแง่ของฤดูกาลที่ผมเล่นที่นี่กับ โอลิมปิกอส ซึ่งมันดีเลย มันเป็นคู่แข่งสำคัญของพานาติกอส มาเรสกาพูดถึงการกลับมายังกรีซนะครับ มาเรสกานะครับบอกว่า ผมเสียเพื่อนในสนามไปตอนที่ผมอยู่ที่เซบียา เราเล่นในสนามแห่งนี้ที่เอเธน และในวันนั้นเพื่อนร่วมทีมของผมคนหนึ่งก็เสียชีวิตก็คืออันโตนิโอ ปัวตา ดังนั้นความรู้สึกจึงปะปนกันจึงแบบผสมรวมกัน รู้การที่เอเธน ตอนที่เล่นให้กับโอลิมปิกอสเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก แต่ในขณะเดียวกันเมื่อผมกลับมาที่นี่ผมก็รู้สึกเศร้านะครับ โอ้โห พูดถึงเพื่อนที่ นั่นแหละจากไปนะครับ มาสก้านะครับบอกว่า เกมพวกนี้เนี่ยเป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอน พานาติไนกอสเป็นทีมที่ดีมาก ผมได้ดูเกมกับผู้จัดการทีมคนใหม่ ดังนั้นเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอน ชูอัลเฟลิกทำผลงานได้ดีมากตั้งแต่เขามาถึง เขายอดเยี่ยมมากกับเรา ผมไม่มีอะไรจะพูดที่จะพูดไม่ดี ทุกอย่างดีไปหมด สิ่งเดียวที่เรามีอยู่ก็คือชูอัล แต่ยังมีผู้เล่นอีกหลายคน ซึ่งน่าเสียดายนะที่ไม่ได้ลงเล่น นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขานั้น นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขานั้นทำผลงานได้ไม่ดีในสัปดาห์นี้ แต่เป็นเพราะว่าผู้เล่นที่ลงในตอนนี้เนี่ยกำลังทำได้ดี ชูอัลต้องทำงานต่อในแบบที่เขากำลังทำอยู่ และหวังว่าในไม่ช้านี้เราจะให้โอกาสเขาได้ลงเล่นมากขึ้น มาเรสกานะครับยังพูดถึงจอชอาเชมปงด้วยนะครับก็ มาเรสกานะครับบอกว่า พูดตรงๆว่าผมรู้สึกละอายใจแทนจอชเล็กน้อย ผม คิดว่าเกมแบบนี้จะเป็นโอกาสของเขาได้ เมื่อประมาณสามสัปดาห์ก่อน ผมคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาการสนทนาเนี่ยเป็นไปด้วยดีและเป็นไปในเชิงบวก หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย มันเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะผมคิดว่าจอชมีศักยภาพที่จะเป็นผู้เล่นชั้นนำได้ เขายังอายุสิบแปดปีและยังเด็กมาก มีหลายสิ่งที่อาจเปลี่ยนแปลงไปสำหรับเขาแต่ในแง่อนาคตของเขาเขาอาจมีความสำคัญมากสำหรับเชลซี มันเป็นสำคัญมากสำหรับสโมสรความตั้งใจของเราคือจะไม่เสียเขาไป สิ่งแรกที่เราต้องทำคือหาทางออกสำหรับอนาคตของเขา เขาต้องได้ลงสนามต้องสนุกและเล่นฟุตบอลมันเป็นสถานการณ์ที่แย่สำหรับเขาในตอนนี้ นะครับนี่คือ อ่าเอนโซ มาเรสกาพูดถึงจอร์จอาเชมปง และมาเรสกานะครับก็บอกว่า เหตุผลที่โคพาเมอร์นั้นไม่ได้อยู่ในทีม ผมก็พูดไปหลายครั้งแล้ว เรากำลังดูแลผู้เล่นจากอาการบาดเจ็บและเหตุผลอื่นๆตามมาด้วย นะครับ ผมไม่เห็นด้วยที่เราเสียประตูง่ายๆเราเสียประตูเหมือนกับสโมสรอื่นๆในรูปแบบที่แตกต่างกัน หมายถึงเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลนะและมาเรสกานะครับบอกว่าพรุ่งนี้หากสนามมันเต็มเราก็หวังว่าเรานั้นจะไม่เสียประตู มาเรสกาพูดถึงมิอ่ามิไคโลมูดิกบอกว่าเมื่อไหร่ เขาถึงจะโชว์ศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่ผมก็ไม่รู้สิ่งเดียวที่ผมพูดได้ก็คือเราพยายามทำงานร่วมกับมิไคโลมูดิกในทุกๆวัน และหวังว่าเขาจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากอยู่กับเราทุกวัน มันก็เหมือนกับจูเอาเขากำลังทำได้ดีแต่ก็เหมือนผู้เล่นคนอื่นๆอีกหลายคนที่กำลังทำได้ดีเหมือนกัน สิ่งสำคัญคือเขาและคนอื่นๆจะคว้าโอกาสนี้ไว้เมื่อมีโอกาสได้หรือไม่ เอนโซ มาเรสกาก็ยังพูดถึงนักเตะดาวรุ่งของเชลซีว่า พวกเขาอยู่กับเรามาแล้วหลายช่วงก็คือลักซากี้เป็นกองกลางที่มีรูปร่างหน้าตาดี เขาเล่นได้ทั้งในตำแหน่งตัวรับและตำแหน่ง กลางส่วนชิมมี่ก็คือชูไมอามูอูกา เราใช้เขาในตำแหน่งกองหน้าและปีกพวกเขาเป็นนักเตะที่มีรูปร่างดีและอายุน้อยการอยู่กับเราต่อไปจะมีประสบการณ์ที่ดีสำหรับพวกเขา และจอชซึ่งกำลังทำผลงานได้ดีกับเราเขาเหมือนกับจอชอาเชมปงเราหวังว่าจะได้เก็บเขาไว้และเราอาจมีโอกาสที่จะทำให้เขานั้นมีประสบการณ์ที่จะเติบโตไปข้างหน้า มาเรสกาก็บอกว่า อันอันนี้อันนี้พูดถึงการมาจากอิตาลีนะมาเรสกานะครับบอกว่า ผมมาจากอิตาลีดังนั้นผมรู้ว่ากรีซนั้นใกล้เคียงกับอิตาลีมาก มันเป็นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างแต่ก็ดีนะ ผมไม่คิดว่าสภาพแวดล้อมของวันพรุ่งนี้จะแย่หรือดีกว่าเอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว นักเตะตอนนี้ค่อนข้างเก่งในการรับมือกับเรื่องพวกนั้น พาราธิไนกอสมีนักเตะเก่งๆหลายคนผมเคยไปเลสเตอร์เมื่อปีที่แล้วส่วนเตเต้ก็อยู่ที่นั่นเมื่อสองปีก่อน ผมรู้บางอย่าง พวกเขามีนักเตะดีๆมากมายผู้จัดการทีมก็อยู่ที่เซบีย่าด้วยเราจะพยายามทำเต็มที่เพื่อการแข่งขันเส้นทางที่ถูกต้องในวันพรุ่งนี้นี่คือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดทั้งมวลจากเอนโซ มาเรสกาก่อนเกมที่จะเจอกับพาราติไนกอสนะครับ อ่านผิดอ่านแปลไม่ถูกบ้างอะไรบ้างขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือแปลมาแบบเต็มเปี่ยมเต็มที่เลยนะทุกคนครับเออถ้าชอบก็ ฝากกดติดตามก็ได้หรือกดไลค์ก็ได้นะครับให้กำลังใจนะครับหวังว่าทุกคนจะไม่งงกันนะสำหรับบทสัมภาษณ์จัดเต็มก่อนเกมนะครับ ก็ดูทรงแล้วเนี่ยพวกตัวหลักๆที่เล่นในลีกเนี่ยก็ไม่ได้มาด้วยนะครับก็นี่คือแผนที่ผม ทำเองและคาดการณ์ จาก บอลถ้วยจากรายชื่อที่มีนะครับนี่เลย นะครับเกมพรุ่งนี้เนี่ยผมมองว่าก็คงจะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แหละนะครับแต่ถ้าจะมีการปรับแต่งผมมองว่าก็คงจะเป็นกองหลังไม่ก็แดนกลางนะครับที่จะถอดแล้วไปเสริมเติมแต่งข้างหน้าก็ได้นะครับแต่นี่คือคาดการณ์หลักๆก่อนนะครับประตูเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ต้องเป็นจอร์เกนเซ่น นะครับแบ็กซ้ายแน่นอนถึงแม้ว่าจะมีชื่อกูกูเรย่าแต่ เวียก้าน่าจะได้รับโอกาสนะครับแบ็คขวาดีซาซี่นะครับเพราะว่ากุสโตลีเจมเนี่ยไม่ได้มานะครับส่วนกองหลังคู่สองตัวก็คงจะเป็นโทซินคู่กับบาริชิลนะกองกลางสองคนข้างหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นเซชาเล่คาซาเดคู่กับเคียแนนดูบิฮอฝั่งซ้ายกลางลุกยังไงก็ต้องจอฟิลิกตัวจริงนัดนี้นะเออส่วนปีกซ้ายแน่นอนมูดิกมีโอกาสเป็นตัวจริงสูง ปีกขวาเปโดเนโตนะครับส่วนกองหน้าคริสโตเฟอร์เอ็นกุนโกนะครับนี่คือคาดการณ์นะก็นัดนี้ไม่หวังอะไรมากก็ขอให้ชนะแบบขาดลอยแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมต่อไปเนี่ยเราจะไปเจอกับนิวคาสเซิลมันไม่ใช่งานง่ายนะครับก็ชนะนัดนี้เพื่อเสริมเติมแต่งความมั่นใจแล้วกันนะครับที่จะไปสู้กับนิวคาสเซิลนะครับนี่คือข่าวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับเชลซีเตะอืมห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับถ้าจำไม่ผิดนะอ่าห้าทุ่มสี่สิบห้าวันนี้นะครับก็เจอกันไลฟ์สดหลังเกมนะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะทุกคนครับ บ๊ายบาย